สวัสดีรอบสองนะครับสำหรับคืนนี้ อันนี้ขึ้นยังอ่ะอ๋อขึ้นแล้วนะครับ สวัสดี ท่านสมาชิกแฟนเพจรอบสองสำหรับคืนนี้นะครับก็ ครับ ฮะต้องถามพี่คนนั้นอ่ะ ถามพี่คนนั้น วันนี้ผมมา ร้าน แห่งหนึ่ง แถวถนนราชเชียงแสนนะครับ ก็ มาแวะหาน้องหมาหน่อยหนึ่ง น้องหมาเขา น่ารักดีนะครับ ชื่อร้าน ราชประสงค์นะครับวันพรุ่งนี้เอาบิลมาเก็บนะฮะ ค่าโปรโมท <laughs> เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็มีเมนูใหม่เดี๋ยวค่อยแนะนำ โอเค โอ้มีแมวตัวอ่ะ น้องแมวใคร ไหน แมวแมวแมวนาน ผมแวะมาหาน้องหมาของผม เออไม่ใช่น้องหมาของร้านนะครับ นานเห็นไหม เนี่ย สวัสดีครับน้องหนูนา นี่เลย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  ทำอะไร อันนี้ผมเพิ่งจอดรถแล้วยังไม่ได้เข้ามานะถ้าเข้ามาแกจะเป็นเห็นไหมเนี่ย
สำหรับแนวทางการเปิดตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ไอ้ตัวเล็ก
มัชฌิม
ไอ้ตัวเล็กอันนี้ผมไลฟ์สดๆเลยนะครับ ไม่ได้เตรียมกับน้องน้องไอ้ตัวเล็กเลย ปะ ปะ เอ่ออยู่ เอ่อราชเชียงแสนเนาะซอยอะไร ซอยสองนะครับถนนราชเชียงแสนซอยสองครับเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ ชื่อร้าน ราชประสงค์นะครับท่านสามารถที่จะไป search หาใน แอปส่งอาหารได้นะครับอ่าน ตัวเล็ก อันนี้ผมไม่เคยไลฟ์สด แบบจอดรถปุ๊บแล้วแกก็จะประมาณนี้นะครับแล้วแกจำคนด้วยนะคือคนอื่นเขาก็ที่ไม่รู้จักเขาก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ไปไหม ไป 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 <laughs> มันให้อยากพาไปเที่ยวครับ เดี๋ยวแนะนำร้านก่อน มีเมนูอะไรบ้างเจ้าของร้าน ไหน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  เมนูนะครับ นี่ก็เป็นเมนู สามสิบห้าบาท สี่สิบบาท หกสิบบาท ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ให้พนักงานมาเก็บบิลค่าโฆษณานะครับ ดูเมนูใหม่หน่อยดูเมนูใหม่ นะ มันแค่ไปเอว โอ้ย ตัวเล็ก เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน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  อันนี้คือเมนู ชื่อว่า
ไก่อบโอ่งราชประสงค์
ไก่อบโอ่งราชประสงค์นะครับ ก็
ตัวละร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาท ครึ่งตัวได้ไหม
ครึ่งตัว เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะครับ ครึ่งตัวเจ็ดสิบบาท มันก็จะมีน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วนะครับ ท่านสามารถที่จะมาร้านนี้ได้เลยนะครับ อยู่
ซอยเชียงใหม่นิวเก่า
ถนน เออบะโอเอออย่างก็ถนน
ถนนราชเชียงแสนซอยสอง
ลาดเชียงแสนซอยสองนะครับ ก็คือคูเมืองแจงอะไรอย่างแจงอย่างก็เนี่ย
เอ่อ คาตัม
แจงกระตำนะครับ โอเค มีส้มตรงส้มตำด้วยนะครับ ไอตัวเล็ก ปะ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  เดี๋ยวให้เจ้าของร้านดูไลฟ์สดแล้วก็ตอบคอมเมนต์เองนะครับ ตอบเองเนอะ อาจจะมีดราม่าบ้าง โอเคครับ เอาเป็นพอน้ำจิ้มเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรอบที่สองสำหรับคืนนี้นะครับ ผมแวะมาหาน้องไอ้ตัวเล็กเฉยๆ ไม่มีอะไร ไปตังเพตังเพ ไปตังเพ โห มาตังเพ นี่ได้เนี่ย จะไปชี้หน้าบ้านเพื่อน